ที่จะมาสอนวิธีเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi จากตัว Wi-Fi Repeater นะครับ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่จุดอับสัญญาณนะครับ มีสัญญาณ Wi-Fi ออกมาน้อยมากนะครับ สัญญาณน้อยๆอ่อนๆเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว Repeater นะครับ มาช่วยขยายสัญญาณ Wi-Fi แล้วเราจะเชื่อมต่อตัว Repeater กับตัว Router Wi-Fi ของเรายังไง ไปดูวิธีกันเลยครับ ให้เราต่อตัว Repeater เข้ากับปลั๊กไฟนะครับ มันจะมีไฟขึ้นมาทั้งหมด สาม ดวงแบบนี้นะครับ เรารอให้ไฟมันดับเหลือ สอง ดวงก่อนนะครับ อ่ะ ตอนนี้ดับเหลือ สอง ดวงแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือของเราได้เลยครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ แล้วไปแตะที่คำว่ารายละเอียดครับ พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆจะเจอคำว่า Repeater ให้เรากดเข้าไปเลย ไปแตะที่รูปเฟืองนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่จัดการเราเตอร์ครับ แตะไปที่คำว่า Login นะครับ ทีนี้มันจะมีวิธีให้เลือกนะครับ ใช้ Wi-Fi กับใช้สายแลน ให้เรากดเลือกใช้ Wi-Fi นะครับ กด Next ตัวบนนะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลือก Wi-Fi ที่เป็นตัวเราเตอร์ที่บ้านของเรานะครับ ของผมจะเป็นตัวบนสุดเลย ใส่รหัส Wi-Fi ของเราให้เรียบร้อยนะครับ พอเราใส่ password Wi-Fi ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงช่องเล็กๆสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้เราไปตั้งชื่อใหม่นะครับ ไม่งั้นชื่อมันจะไปซ้ำกับตัว Wi-Fi เดิมของเรา เสร็จแล้วให้เรากด Next ครับ กด Finish ครับ รอจนตัว Repeater ด้านหลังนะครับ มีไฟเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งดวง โอเค ตอนนี้ Repeater ก็พร้อมที่จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้เราได้ใช้กันแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ กดรายละเอียดครับ เพื่อนๆเห็นชื่อ Wi-Fi ที่ชื่อกุยกุย สองจุดสี่ ไหมครับ ตัวบนสุดอ่ะ ก็คือตัว Repeater นะครับ ให้เราแตะเข้าไปเลยครับ รอการเชื่อมต่อนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ บางทีเราออกมานั่งอยู่ที่หน้าบ้าน หรือว่าอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ถ้าเกิดว่าไอ้ที่ที่เราไปนั่งเนี่ยมันเป็นจุดอับสัญญาณ Wi-Fi มันมีสัญญาณ Wi-Fi อ่อนๆ น้อยๆนะครับ เราสามารถซื้อตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะเพื่อที่จะขยายสัญญาณ Wi-Fi เราก็สามารถที่จะเอามือถือของเราจับสัญญาณแล้วก็นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลย ถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับ ผมทิ้งพิกัดเอาไว้ในตะกร้าเหลือง กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ